การเล่นเทนนิสไม่ใช่แค่เรื่องของทักษะและความแข็งแกร่ง จากการศึกษาพบว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันวิมเบิลดันนั้น เป็นการบาดเจ็บที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้ว ใครรักกีฬาเทนนิสคลิปนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรวุฒิ ธรรมยงกิจ แพทย์อนุสาขาเวชศาสตร์การกีฬา ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของการบาดเจ็บจากการเล่นเทนนิสกันครับ เราจะมาเรียนรู้การป้องกันและการรักษาการบาดเจ็บของกีฬาเทนนิสเบื้องต้นกันครับ เทนนิสเป็นกีฬาที่มีความสนุกนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะครับ กีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่มีการปะทะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็คิดว่าเป็นกีฬาที่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่ไม่สูง อย่างไรก็ตามกีฬาเทนนิสเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไหล่แขนนะครับ ข้อศอก ข้อมือนะครับ ขา ข้อเท้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยกีฬาเทนนิสเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการบาดเจ็บของร่างกายในส่วนต่างๆได้มากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วก็การบาดเจ็บเนี่ยมันมีความหลากหลายค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเทนนิสที่เราพบบ่อยๆนะครับ แล้วก็การดูแลรักษาเบื้องต้นและการป้องกันเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาลองดูสถิติการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเทนนิสกันก่อนนะครับ เราพบว่าประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการบาดเจ็บเนี่ยเป็นการบาดเจ็บใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันระหว่างการเล่น ส่วนอีกประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการบาดเจ็บเรื้อรังที่มีอยู่ก่อนการแข่งขันอยู่แล้ว อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าเราพบว่าประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการบาดเจ็บเนี่ยเป็นการบาดเจ็บเฉียบพลันที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่มีอาการรุนแรงมากขึ้นระหว่างการแข่งขันหรือว่าระหว่างการเล่นครั้งใหม่นะครับ ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยช่วยเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาการบาดเจ็บให้ถูกต้อง พักฟื้นอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันการบาดเจ็บไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังหรือการบาดเจ็บซ้ำนะครับ ส่วนปัจจัยอีกอันหนึ่งนะครับที่อาจจะมีผลต่อกีฬาเทนนิสแล้วไม่เหมือนกับกีฬาชนิดอื่นๆก็คือเรื่องของพื้นสนาม เนื่องจากว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยมีพื้นสนามให้เล่นอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับและพื้นสนามแต่ละแบบเนี่ยก็มีผลต่อการบาดเจ็บของนักกีฬาเทนนิสที่ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับพื้นสนามอันแรกนะครับพื้นสนามแบบพื้นแข็งนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า hard court นะครับพื้นสนามชนิดนี้เนี่ยมีแรงเสียดทานสูงนะครับดูดซับแรงกระแทกต่ำทำให้นักกีฬาเนี่ยทำการสไลด์ได้ยากขึ้นส่งผลให้เวลานักกีฬาเล่นเนี่ยนะครับเวลาที่จะหยุดกระทันหันเนี่ยมันมีแรงกระทำต่อตัวบริเวณของข้อเท้าและขาเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการบาดเจ็บก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ความเร็วของลูกบอลที่เล่นอยู่บนพื้นแข็งเนี่ยนะครับหรือ hard court เนี่ยนะครับก็จะทำให้มันมีการบาดเจ็บของบริเวณข้อมือข้อศอกหรือว่าไหล่ได้ในขณะที่ผู้เล่นตีลูกนะครับยกตัวอย่างเช่นการแข่งขันเดวิสคัพนะครับซึ่งพื้นสนามเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าชาติที่จะเป็นเจ้าภาพเนี่ยเป็นผู้เลือกเพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นสนามเนี่ยหลากหลายนะครับอย่างไรก็ตามจากข้อมูลเนี่ยเราพบว่าการแข่งขันเดวิสคัพเนี่ยนะครับเราพบว่าประมาณ เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นบนคอร์ตที่เป็นพื้นแข็งส่วนพื้นดินเหนียวหรือว่าเรียกว่า clay court เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่มีการดูดซับแรงกระแทกที่สูงกว่าทำให้บอลช้าผู้เล่นเนี่ยจะมีการโต้เล่นที่นานยิ่งขึ้นนะครับการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นเกิดจากการใช้งานที่เป็นเวลานานหรือซ้ำๆมากจนเกินไปนะครับมักจะเกิดขึ้นที่บริเวณไหล่หรือแขนส่วนการสไลด์บน clay court ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้มีการบาดเจ็บบริเวณข้อเข่าหรือข้อเท้าบนพื้นลักษณะนี้ได้มากกว่าปกติส่วนสนามอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือการเล่นบนสนามหญ้านะครับซึ่งลักษณะของสนามหญ้าเนี่ยมีลักษณะที่ลื่นนะครับแล้วก็ลูกบอลที่เล่นบนสนามหญ้าเนี่ยจะมีการกระดอนต่ำการเล่นบนพื้นหญ้าเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดการบาดเจ็บจากการลื่นหรือการเสียการทรงตัวได้ง่ายก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณของกล้ามเนื้อและข้อต่อบริเวณของขาส่วนล่างรวมถึงข้อเท้าด้วยนะครับจะเห็นว่าการบาดเจ็บของสนามแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไป นอกจากนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าผู้เล่นที่เล่นบนสนามที่แตกต่างกันไปเนี่ยนะครับก็จะมีเทคนิคการเล่นหรือวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นบนสนามที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยก็จะทำให้นักเทนนิสระดับมืออาชีพเนี่ยเขามีการบาดเจ็บได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเขาก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นหรือว่าเปลี่ยนเทคนิคการเล่นระหว่างสนามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ทีนี้เรามาดูการบาดเจ็บของแต่ละอวัยวะกันนะครับ เราเริ่มต้นจากบริเวณหัวไหล่ก่อน หัวไหล่เป็นบริเวณการบาดเจ็บที่พบได้บ่อยในการเล่นกีฬาเทนนิส เนื่องจากว่าเวลาที่เราเล่นกีฬาเทนนิสเนี่ยจะมีการเสิร์ฟลูก หรือว่ามีการตีลูกแบบ overhead ก็คือตีลูกเหนือศีรษะ ซึ่งการตีลูกลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับจะมีแรงกระทำต่อบริเวณของเส้นเอ็น แล้วก็บริเวณของหมอนรองข้อหัวไหล่เนี่ยนะครับค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บของบริเวณเส้นเอ็นหรือหมอนรองข้อไหล่ได้นะครับสำหรับอาการของการบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวไหล่เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ของอาการปวดนะครับขยับแล้วเจ็บหรือว่าตีแล้วมีอาการเจ็บมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะท่าที่จะต้องยกแขนเหนือศีรษะนะครับก็จะทำให้มีอาการปวดมากยิ่งขึ้นได้นะครับรวมถึงในกรณีที่เป็นเรื้อรังนะครับผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเวลาตีลูกหรือว่าอ่อนแรงเวลาที่ตีลูกนะครับก็เป็นอาการหนึ่งของการบาดเจ็บของเส้นเอ็นหัวไหล่หรือว่าหมอนรองข้อไหล่ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับการรักษานะครับ การรักษากลุ่มนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ของการพักก่อนนะครับ การทำกายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็การใช้ยาในบางครั้ง ผู้ป่วยรายใดนะครับที่มีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงคุณหมอก็จะฉีดยาให้ สำหรับการบาดเจ็บที่รุนแรงถึงขนาดแค่ว่าฉีกขาดนะครับ การรักษาด้วยวิธีการข้างต้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาการไม่ดีขึ้นนะครับ คุณหมอก็อาจจะแนะนำให้ทำการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมส่วนที่เสียหายไปนะครับ ส่วนการป้องกันนะครับก็คือการบริหารนะครับให้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆหัวไหล่นะครับก็จะช่วยป้องกันการบาดเจ็บของข้อไหล่ได้นะครับรวมถึงการฝึกเทคนิคการเล่นที่เหมาะสมนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการโยนลูกเสิร์ฟที่เหมาะสมนะครับได้ระยะได้ตำแหน่งที่ดีเนี่ยนะครับก็จะช่วยป้องกันได้เนื่องจากว่าการโยนลูกเสิร์ฟที่ผิดพลาดหรือว่าไม่แม่นยำเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเอื้อมมือขึ้นไปตีเนี่ยก็จะต้องเอื้อมมือมากกว่าปกติหรือว่ามีการเอี้ยวตัวมากกว่าปกติซึ่งก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่หรือว่าหลังเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือบริเวณของข้อศอกนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับการตีเทนนิสเนี่ยก็จะมีการบาดเจ็บหรือว่ามีการอักเสบของบริเวณเอ็นข้อศอกเนี่ยได้ง่ายนะครับโดยที่อาจจะเกิดทั้งบริเวณที่ เอ็นข้อศอกด้านในหรือว่าเอ็นข้อศอกด้านนอกก็ได้นะครับซึ่งการบาดเจ็บลักษณะนี้เนี่ยเกิดจากการที่ว่ามีการตีหรือมีการใช้งานของเอ็นข้อศอกเนี่ยซ้ำๆอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการตีเทนนิสในแต่ละนัดเนี่ยนะครับมีการตีลูกเนี่ยเป็นร้อยๆครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบหรือว่ามีการบาดเจ็บของเอ็นข้อศอกเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะครับทีนี้การบาดเจ็บจะเป็นเอ็นข้อศอกด้านในส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่เราตีโฟร์แฮนด์หรือว่าถ้าเป็นเอ็นข้อศอกด้านนอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตีแบ็คแฮนด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับอาการของโรคกลุ่มนี้นะครับก็คือจะมีอาการเจ็บเวลาที่ผู้เล่นนะครับตีลูกนะครับหรือว่าออกแรงบริเวณแขนหรือข้อมือสำหรับการรักษานะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่การอักเสบเนี่ยการพักการใช้ยาก็สามารถทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นได้รวมถึงหลังจากนั้นก็อาจจะต้องมีการทำการกายภาพบำบัดฝึกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อให้ดีนะครับแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้ดีในบางรายนะครับที่มีอาการรุนแรงนะครับก็อาจจะพิจารณาการฉีดยาเข้าบริเวณของเส้นเอ็นนะครับเพื่อลดการอักเสบลงหรือในบางรายที่เป็นมากๆแล้วเป็นเรื้อรังไม่หายนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องทำการผ่าตัดเพื่อแก้ไขปัญหานะครับสำหรับการป้องกันนะครับการป้องกันเอ็นข้อศอกอักเสบนะครับอันแรกนะครับการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและฝึกความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อบริเวณแขนและข้อศอกนะครับก็จะช่วยป้องกันได้ครับรวมถึงเทคนิคการตีนะครับก็มีความสำคัญและถ้าท่านใดนะครับมีอาการอักเสบของบริเวณเอ็นข้อศอกนะครับก็ควรจะพักให้หายดีก่อนนะครับค่อยกลับไปใช้งานนะครับไม่เช่นนั้นก็จะเกิดการบาดเจ็บสะสมแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเป็นการบาดเจ็บเรื้อรังได้ครับ อันดับถัดมานะครับก็จะเป็นไล่ลงไปถึงที่บริเวณของข้อมือนะครับข้อมือก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่บาดเจ็บได้บ่อยนะครับเวลาที่เราเล่นเทนนิสนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นที่ใช้วิธีการตี topspin backspin รวมถึงการตีลูกวอลเล่หน้าเน็ตอย่างเงี้ยนะครับการบาดเจ็บที่ข้อมือที่พบบ่อยเนี่ยนะครับก็เป็นการอักเสบของบริเวณเอ็นข้อมือหรือว่าเป็นการบาดเจ็บของบริเวณหมอนรองข้อมือนะครับการบาดเจ็บเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่การอักเสบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการฉีกขาดได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับอาการนะครับเอ็นข้อมืออักเสบคนไข้นะครับเริ่มต้นก็จะมาด้วยอาการปวดก่อนนะครับในบางรายที่มีการอักเสบรุนแรงก็อาจจะมีบวมแดงร้อนได้นะครับรวมถึงอาการที่เป็นเรื้อรังนะครับก็อาจจะมีอาการรู้สึกว่าตีแล้วไม่ค่อยถนัดหรือว่าตีแล้วมีอาการอ่อนแรงบริเวณข้อมือได้เช่นเดียวกันครับสำหรับการรักษาเบื้องต้นนะครับก็คือเรื่องของการพักก่อนครับถ้ามีการอักเสบอาจจะใช้ยาแก้อักเสบเบื้องต้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นพออาการเริ่มดีขึ้นเราก็เริ่มกลับไปเริ่มของการฝึกความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นของบริเวณข้อมือในบางรายที่มีความรุนแรงนะครับเช่นมีการบาดเจ็บที่มีการฉีกขาดนะครับก็อาจจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อเย็บซ่อมแซ มนะครับสำหรับการป้องกันนะครับนอกจากการเตรียมของเรื่องของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นให้มีความเหมาะสมก่อนการเล่นกีฬาแล้วนะครับการเลือกลักษณะของไม้นะครับขนาดด้ามไม้นะครับน้ำหนักของไม้นะครับและน้ำหนักของหัวไม้นะครับก็มีความสำคัญนะครับที่เราจะต้องเลือกให้อย่างเหมาะสมกับตัวของเรานะครับเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของเอ็นข้อมือได้ครับด้วยความรู้ทั้งหมดที่เราคุยกันไปในวันนี้นะครับก็จะช่วยให้ทุกท่านนะครับสามารถเล่นเทนนิสได้อย่างมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะได้มีความสนุกกับการเล่นเทนนิสต่อไปได้ครับ